ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราสองเปิ้ลนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรคือ Positive Gearing อะไรคือ Negative Gearing นะคะ เปิ้ลจะพูดถึงเรื่อง Positive Gearing แล้วพี่เปิ้ลจะอธิบายถึง Negative Gearing นะคะ Positive Gearing คืออะไร Positive ก็คือ ก็มาจากคำว่า positive ก็คือบวก อ่ะ มาจากที่ว่าเราอ่ะ ยกตัวอย่างนะ เหมือนเราซื้อบ้านอ่ะ เราลงทุน เราลงทุนไปใน property เนี่ย แล้วเราหักหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว สมมติค่าเช่าเนี่ยห้าร้อยหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ได้เงินทอนกลับมาหนึ่งร้อยเหรียญ อันนี้ก็คือเป็น income ของเรา อาจจะเรียกว่า passive income ก็ได้ อันนี้คือข้อดีคือหนึ่งเราได้ passive income ถ้าสร้างช่องทาง สร้างช่องทางในการได้ positive income ก็คือช่องทาง passive income เนี่ย อันนี้คือการ passive income แล้วข้อดีมันก็คือมันสามารถเป็นรายได้เป็นเครดิตของเรา สมมติว่าจะไปกู้บ้านหลังที่สองไปเครดิตอะไรอะ loan ไปยืม personal อะไรเงี้ย มันโชว์ได้ว่าเราอะมีรายได้จากทางนี้ เป็นรายได้ที่เป็น passive income คือจะกิจะเราจะนอนจะยามตื่นยามนอนยามกินอะไรเงินมันก็จะไหลมาเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่า passive income อันนี้เป็นอะไรที่ใครๆก็อยากได้มาก
คำว่า negative เนี่ยฟังฟังดูแล้วมันจะบอกอุ้ยถ้า negative มันมันก็ไม่มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว negative gearing ก็คือสมมุติว่า คุณซื้ออสังหาแล้วเสร็จแล้ว สมมติว่าอาทิตย์สมมติว่าเดือนหนึ่งอ่ะต้องต้องจ่ายธนาคาร อ่าสองพันหนึ่งเดือนต้องจ่ายธนาคารสองพันแต่ปรากฏ จ่ายเก็บค่าเช่ามา แล้วไปจ่ายธนาคาร ปรากฏต้องจ่ายสองพันแต่ปรากฏเงินมันไม่ได้ถึงสองพันอาจจะขาดไปสามร้อยแปลว่าเราต้องควักกระเป๋าว่าอีกสามร้อยเพื่อให้ครบสองพัน ไปจ่ายธนาคาร คือเหมือนกับได้ค่าเช่ามาแต่ไม่ cover ค่าผ่อนแบงก์อันนี้คือ negative gearing แต่ข้อดีก็คือ รายจ่ายทุกอย่าง สมมุติว่าซื้ออสังหาเพื่อลงทุนนะ รายจ่ายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจ่ายแบงก์คือดอกเบี้ยแบงก์แล้วก็รายจ่ายค่าซ่อมค่า strata ค่าทุกสิ่งทุกอย่างของอสังหาที่เราซื้อลงทุนเนี่ยเป็นเป็นรายจ่ายทุกอย่าง เราสามารถไปหักภาษีได้ หักภาษีได้ก็คือข้อดีคือสมมุติว่าคุณมีรายได้ปีหนึ่งหนึ่งแสนเหรียญแต่ปรากฏคุณเอาเอาเอาตัวเลขพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย รวมทั้ง negative gearing เนี่ยนะ ไปทั้งหมดเนี่ย ไปไปไปหักรายจ่ายเรา ปีหนึ่งมีรายได้หนึ่งแสนเหรียญอาจจะปีหนึ่งอาจจะกลายเป็นพอหักไปแล้วเหลือเหลือประมาณ เจ็ดหมื่นเหรียญก็เท่ากับคุณเสียภาษีแค่อีตรงส่วนของเจ็ดหมื่นเหรียญคุณไม่ต้องไปสายภาษีถืออีตรงที่มันหนึ่งแสนเหรียญทำให้คุณอะเสียภาษีน้อยลง นี่คือข้อดีของ negative gearing หักภาษีได้ นะคะ อันนี้ก็สั้นๆ แล้วใครอยากจะรู้ในรายละเอียดก็ติดต่อเรามานะคะ ก็วันนี้ก็คือข้อดีและข้อข้อดีของทั้ง negative gearing และ positive gearing แล้วแต่ว่า
ใช่
ใครจะชอบ แบบไหนเนอะเปิ้ลเนอะว่าเหมาะ
อยู่สถานการณ์แบบไหนของใช่อย่างของเปิ้ลเป็น
ว่าเหมาะ
positive แล้วเปิ้ลต้องทำให้เป็น negative <laughs> ก็ได้เสีย tax น้อยลง
อ่า อ่าใช่นะแล้วขึ้นอยู่กับว่าเราเราจะเลือกเราชอบแบบไหนว่าเราจะเอาประโยชน์จากตรงนั้นน่ะตรงไหนเพราะแต่ละคน
ใช่ นั้นใช่
มีจุดประสงค์ไม่เหมือนกันวันนี้นะคะเราสองคน
ใช่
แค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
คลิปหน้าค่ะ